วันนี้ผมจะพูดถึง Samsung Galaxy S สิบ Plus กับการถ่ายภาพท่องเที่ยว และการถ่ายภาพ Portrait ด้วย เพราะว่า Samsung Galaxy S สิบ Plus เนี่ยมันมีกล้องหลัง สาม เลนส์ จะมีเลนส์ Ultra Wide เลนส์ Wide แล้วก็เลนส์ Tele ทีนี้พอมันมี สาม เลนส์เนี่ยในโหมดการถ่ายภาพธรรมดาที่ถ่ายแบบไม่ใช่โหมด Pro นะ ที่ถ่ายเป็นไฟล์ JPEG อะเราสามารถจะเลือก สาม เลนส์นี้ได้เลย และเวลาถ่ายออกมาเนี่ยสนุกมาก คือผมไปใช้ทั้งการถ่ายภาพ portrait ที่แบบเอาจริงเอาจังเลยนะ กับการไปเที่ยวแล้วก็ถ่ายภาพออกมา ว่าเฮ้ยมันรู้สึกยังไง มันใช้แทนกล้องได้ไหมอะไรเงี้ย อันนี้ก็เป็นคลิปแชร์ประสบการณ์นะ อย่างแรกเกี่ยวกับการถ่ายภาพ portrait ก่อนไหมภาพ portrait เซตเนี้ยผมใช้ Samsung Galaxy S สิบ Plus ใช้โหมดรูปถ่ายธรรมดาเนี่ยแหละ ถ่ายเป็น JPEG แล้วก็เอามา process tone นิดๆหน่อยๆ ใน Lightroom แต่สิ่งที่ผมจะพูดจะไม่ใช่เรื่องการ process แต่จะพูดถึงเรื่องมุม จะให้ดูช่วงเลนส์มุมเลนส์ความคมอะไรเงี้ย นี่คือภาพ final ที่ใช้จริงๆ เนี่ยคุณดูนะไอ้สองภาพเนี่ยภาพนี้เป็นเลนส์ wide ภาพนี้เป็นเลนส์ tele
อืม
ภาพนี้เป็นเลนส์ ultra wide คุณสังเกตไหม character
ที่แตกต่างกัน
ที่แตกต่างกัน มันทำให้เราถ่ายสนุก เดี๋ยวผมลองเข้าไปดูจริงๆเลยนะ เนี่ยภาพนี้ใช้เลนส์ สี่จุดสามสอง ก็คือเป็นเลนส์ wide นะ ภาพนี้ก็คือเป็นเลนส์ wide เนี่ย แล้วก็ภาพที่สองเมื่อกี้ใช่ไหมฮะ ภาพนี้เป็นเลนส์ tele ก็คือ หก แล้วก็ภาพที่นั่งตรงนี้เป็นเลนส์ ultra wide ก็คือ หนึ่งจุดแปด มิลลิเมตร นะ ภาพ final ที่ออกมาเป็นอย่างนี้ คุณเล่นสาม character ได้ด้วยการที่คุณถือกล้องแค่กล้องเดียว
อืม
นะ อันนี้เป็นภาพที่ได้ นี่ก็น่าจะเป็นเลนส์ wide หรือไม่ก็ ultra wide ผมจำไม่ได้ เนี่ยมาเช็คดูตรงนี้ อ่ะ อันนี้เป็นเลนส์ wide อันนี้ก็ wide มั้ง อันนี้ ultra wide คุณไหม character มันเปลี่ยน มันทำให้เราอ่ะสามารถจะถ่ายรูปได้แบบหลาย character โดยพกไปแค่โทรศัพท์เครื่องเดียว
อืม
ในการถ่าย portrait เนี่ยมุมเดิม อันนี้มุมเดิมนะ อันนี้เปลี่ยนเป็น tele
มันทำให้เราแบบเก็บช็อตได้ครบอะ เก็บช็อตได้ครบในเครื่องเดียว
ใช่
เพราะบางบางสถานที่เนี่ยมันเหมาะกับ Ultra Wide อะ
อืม
มันทำให้ภาพมันดูมี power มากขึ้น ถ้าสมมติว่ามันเป็น Ultra Wide
ใช่
อย่างภาพเส้นบันไดเมื่อกี้ มันเหมือนมันเน้นมากขึ้นในเรื่องของเส้นในภาพ ซึ่งถ้าเป็นเลนส์วายธรรมดาอาจจะไม่ดึงความเส้นได้มากขนาดนั้นอะแต่พอเป็น
อืม
Ultra Wide แล้วมันเหมือนมันมีเส้นมากขึ้นทำให้เราเห็นภาพชัดเจนว่านี่คือ character ของเลนส์วายเป็นการถ่ายแบบวายมันก็สวยขึ้นไง คือถ้าบางทีวายไม่ชัดเจนมันก็แบบโหยถ้ามันวายอีกสักหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนมันติดขัดนิดนึง แต่พอมันมีมาให้แล้วเออมันก็ดูได้ภาพที่ดูสนุกขึ้น อย่างเมื่อกี้ภาพวายที่ก้าวรู้สึกว่าดูไม่วายเกินไปอ่ะ บางทีเราก็อยากจะเก็บ background ให้มันครบ แต่ด้วยความที่มันไม่วายเกินไป มันก็ได้ background ครบแล้วก็ดูไม่บิดเบี้ยว
อืม
อย่างภาพเนี้ยภาพหางกุยภาพเออเนี่ย
อันนี้ อันนี้ wide
วายเฉยใช่ไหม
อ่าอันนี้ wide ฮะ
มันก็ดูแบบไม่ผิดสัดส่วน
อืม
ดูไม่ยืดแล้วก็เก็บฉากหลังได้ค่อนข้างกว้าง
อืม
ก็ว่าบางทีในบางครั้งเราก็ไม่ได้ต้องการให้เกิดความบิดเราอยากเก็บฉากหลังให้ครบถ้ามันมีมาให้ครบในโทรศัพท์เครื่องเดียวมันก็ดูสะดวก
อืมก็ครบอะสำหรับการที่คุณอยากถ่าย
อืม
portrait ในโทรศัพท์เครื่องเดียว คุณมี character ให้เล่น อย่างอันเนี้ยผมขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งแล้ว tele ลงมา ขนาดเป็นการกดแบบนี้มันก็ไม่ได้ผิดสัดส่วน มันก็เป็นมุมกดแต่ว่ามันไม่ใช่แบบยืดอะไรออกมา
แต่อันนี้ tele
tele ไงเพราะถ้าคุณใช้
อืม
wide เนี่ยยืดเลยอ่า
มันก็ได้ความ normal หน่อยไง tele
ใช่ ส่วนอันนี้ ultra wide อันนี้ก็ tele เข้าไป อันนี้ก็เป็น wide ธรรมดาคิดว่า
เออลองดูดิก้าวมันดูโอนะขอลองดูนิดนึงมันคืออะไร
wide อันนี้ถ่ายซิอะไร
tele
tele ถูกต้องเนี่ยฮะ
มันจะดู normal อะมันจะดู
เนี่ย tele อันนี้อะไร
อันนี้น่าจะ ultra wide
ultra wide น่าจะถูกต้องนะฮะ นี่นะฮะ
อืม ultra wide
ultra wide
character มันชัดเจน ภาพดูสนุกขึ้น
อืม อันนี้อะไร
wide
wide อ่า
นะเก่งแล้ว เริ่มเก่ง
เริ่มเก่งนะฮะ
ดูดูออกเริ่มดูออก
ใช่ไหมอ่าก็ใช่นะครับ ถูกต้อง wide
อืม
อันนี้
tele
tele
มี wide
wide
อันนี้ ultra wide
ultra wide
นี่ดู tele เนาะ
tele wide
wide เหรอ
wide หรือ tele tele อ่า
อืม
tele แต่ถอยไกลนิดนึง ก็จะมีความเป็น normal เลยล่ะ
อืม
ultra wide อันนี้
เมื่อกี้ ultra wide เหรอ
เอ๊ะ wide หรือ ultra wide
ก็ wide นะ
พี่ก้าวบอก wide อ่ะอ่ะถูกต้องนะครับ ดู character ออกนะฮะ
ดู character เอา
wide อันเนี้ย
tele
tele ก็น่าจะถูกนะครับ นี่ก็ tele tele tele
อันนี้ดู wide นะ
wide อ่ะ wide อ่ะ
อืมประมาณนี้
เนี่ย คุณสังเกตว่าโทรศัพท์ที่มันมีกล้อง สาม กล้องทำให้คุณถ่าย portrait ได้สนุกขนาดนี้ ไม่ต้องเปลี่ยนเลนส์กดเปลี่ยนที่โทรศัพท์
อืม
อืมได้สาม character ตอนนี้ผมไม่ถ่ายผมจำได้แล้วโคตรมัน โดยแบบว่า อ่า JPEG อย่างเดียวก็ได้ ไม่ต้องเป็น RAW JPEG เลยถ่าย JPEG
คือบางทีเราอยากได้ความเป็น normal จากโทรศัพท์เหมือนกันไง
อืม
เพราะส่วนใหญ่ที่เราเคยใช้โทรศัพท์มันจะวาย แล้วพอเราแบบเข้าใกล้แบบเนี้ย พออยู่ขอบภาพปุ๊บเนี่ยแบบดูแผ่ มีความกว้างแผ่
แต่นี่เรามี choice เลือกไง
อืม
ถ้าอยากจะไม่ให้มันบิดเบี้ยวก็ tele ไปเลย
อืม
ถ้าอยากจะเก็บกว้างๆไปเลยแบบอลัง ultra wide
อืม
ถ้าอยากจะเก็บแบบมุมกว้างปกติของโทรศัพท์ก็ wide
อืม
เห็นไหมมันครับ
ก็ว่าถ้าเราจัดวางแบบดีๆนะ มันจะเป็น normal ที่เก็บฉากหลังเยอะวายอะถ้าเราจัดองค์ดีๆนะ
ใช่ ก็ประมาณนี้ อันนี้คือการที่ใช้ตัวโทรศัพท์เนี่ยมาถ่าย portrait นะฮะ
อืม
ประมาณนี้
ไฟล์ดีไหม
ไฟล์ดีครับ
ตอน process รู้สึกยังไง
ก็รู้สึกโอเคอ่ะก็อย่างที่เห็นนะฮะว่าโอเคมันจะชัดลึกอ่ะแน่ๆด้วยความที่เซ็นเซอร์เป็นเซ็นเซอร์โทรศัพท์มันเล็กอยู่แล้วมันชัดลึกแน่ๆแต่มันเป็น
อืม อืม อืม
JPEG แหละผมก็ไม่ได้มาดึงมาอะไรมากมายหรอกมันแค่ปรับโทนบ้างเฉยๆแต่ถามว่ามันคมมันโอเคไหมมันก็คมโอเคใช้ได้เลนส์มันก็ดีโอเคอะสมกับที่ ดี เอ็กซ์ โอ Mark ให้สกอร์สูงอะ
มันทำให้แบบการที่เราจะเริ่มถ่ายรูปอ่ะมันดูไม่ยุ่งยากสมมติบางคนที่เขารู้สึกว่าเขายังไม่ได้เข้ามาในวงการกล้องมากนักอะแต่ก็ลังเลลังเลแหมถ่ายกันจัง Photo Fair นี้ขายกล้องเอาขายกล้องเอาเอ๊ะฉันจะเข้ามาดีไหมเนี่ยเริ่มจากโทรศัพท์ที่เรามีอยู่สมมติคุณมีโทรศัพท์รุ่นนี้อยู่แล้ว เอส เท็น plus
อืม
เอ้ยอยากจะลองถ่ายรูปดูอยากจะรู้ว่าอย่างพี่ฉิมได้ไหมก็ลองใช้โทรศัพท์อันนี้ถ่ายรูปแล้วเอามาปรับโทนมันก็ดูเหมือนจะเริ่มได้ง่ายในความรู้สึกก้าวนะสมมติว่าก้าวอยากจะถ่ายบ้างก้าวก็ดูมันเริ่มต้นได้ง่าย
แล้วก็ถ่ายมาก็มาปรับโทนมาย่อภาพทำคมอะไรเงี้ย
ๆลองอ่ามาลอง เออเข้า i love to go dot com slash shop นะเข้าไปดู process รูปเนี่ย
ไม่ไม่ตรงนั้นไม่มี process รูปตรงนั้นมีแต่ขายของ i love to go dot com slash shop คุณเนี่ย
เอ้ยไม่ใช่ <laughs> เข้าไอ้นี่สิเข้า YouTube ของเรา
เออ YouTube มันมี YouTube มันมีให้สอน
i love to go dot com แล้วก็ไปดู process Lightroom เพราะว่าเราอ่ะก็มีสอนอยู่ถ่าย
เออ
portrait ทำโทนปรับตรงไหนอย่างเงี้ยด้วยไฟล์ภาพของมือถืออ่ะ
เออ
มันก็มีสอนอยู่มันทำได้
เพียงแต่ว่าเซตเนี้ยไม่ได้มีสอน process แต่เอามาให้ดูว่า character ของเลนส์เนี่ยที่อยู่ใน เอส สิบ plus เนี่ย
อืม
มันทำอะไรได้บ้าง
มันต่างกันยังไง แต่ก้าวก็มองเลยไปแบบเออถ้าเราอยากจะลองไปถ่ายเราก็เอามา
เออ
process ทำโทนบางทีภาพมันทำโทนอีกนิดเดียวเองอ่ะมันก็สวยแล้วอะ
เออ ใช่ก็เอาภาพ JPEG มาทำโทนเนี่ยแหละ
อืมใช่ภาพจะเบ่งมาทำโทนเลยเราจะไม่ต้องไปคาดหวังนะว่าเราจะดึงกันสุดๆอืดอย่างนี้ไม่ใช่นะเราแค่ปรับนิดนึงเพราะว่า
อืม
Lightroom มันก็ช่วยเราเยอะเหมือนกันหรือก้าวว่าบางทีก็ใช้
ใช่
Snapseed ได้
อืมแต่นี้ผมขอ
ทำโทนได้
Lightroom ในคอมแล้วก็ย่อภาพทำคมใน
อืม
Photoshop มันจะได้แบบว่าเต็มที่เลย
เต็มที่ของมันเลยใช่ไหมอืม
อ่า ประมาณนั้นอันนี้งานถ่าย portrait ทีนี้ก็มีงานไปเที่ยวไปเที่ยวไม่อยากพกอะไรเยอะๆพกโทรศัพท์ได้ไหม
อืม
เอส สิบ plus
คนขี้เกียจ
คนขี้เกียจอ่ะมาดูงานเซตที่ผมไป
จิ๋มไปเกาหลีเป็นที่ว่าเป็น
เกาหลีนะฮะ
Exclusive Trip กับ Samsung Galaxy เอส
อ่า
เท็น
ใช่
Plus หรือเปล่า คือเขาไม่ได้ใส่ Plus นะ
เขาไม่ plus อะแต่ช่างมันเถอะมันก็คือมันก็คือ
เราก็พูดไป แต่ฉิมเอาไปด้วยอะ
อ่ะการไปเที่ยวเกาหลีนั่นแหละแล้วผมก็แบบว่าใช้โทรศัพท์อันเนี้ยเป็นเหมือนกล้องเลย
เก็บภาพระหว่างทริปใช่ไหม
ใช่เพราะว่าผมมีกล้องเพื่อถ่าย vlog อันนึงแล้วแต่ผมไม่ปรับโหมดไปปรับโหมดมาหรอกแบบวิดีโอมั่งภาพนิ่งมั่งไม่เอาผมเอา
อืม อืม
Galaxy เอส สิบ Plus เนี่ยถ่ายภาพนิ่งเลยเริ่มต้นนะฮะหลังจากผมตั้งสติได้ผมก็เริ่มถ่ายรูป <laughs> วันแรกยังเหนื่อยๆอยู่ฮะ
มีแบบมีการหน้าซิดๆ
<laughs> ก็มีการแบบว่าก็ถ่ายล็อบบี้โรงแรมอะไรเงี้ยนะแบบเริ่มคิดว่าเอ้ยเรามาเที่ยวที่ไหนอะไรยังไงสังเกตว่านี่ผมจะใช้เลนส์ ultra wide ทั้งนั้นเลยนะครับ
อืม
ผมว่าการไปเที่ยวต่างประเทศแล้วถ่ายรูปเนี่ยเลนส์ ultra wide ได้ใช้บ่อย อันนี้ก็คือโรงแรมนะฮะเริ่มตั้งสติแล้วก็จะถ่ายแบบรีวิวโรงแรมแล้วนะฮะอ่าอันนี้ก็เป็นมุมพวกแบบร้านอาหารในโรงแรมอะไรเงี้ยอันนี้ก็จะมีแบบ
อืม
ส่วนล็อบบี้คือ ultra wide เนี่ยมันเก็บแบบนี้ก็ได้มันได้
อืม
character แบบนี้ก็คือผมวางองค์ประกอบแบบนี้แล้วก็ให้เห็นว่า
เพดาน
เพดานเขาตกแต่งนะ
เออเขามี
ถ้ามี detail น่าสนใจอะไรเงี้ยเนี่ย
อาร์ตเออ
ผมก็ใช้มันในการถ่ายรูป ถ่ายบงถ่ายบาร์เงี้ยคือวงเล็บ
เอาจริงๆนะคุณ
อืม
มันเหมือนตอนที่เราไปรีวิวโรงแรมเลย
เหมือนไหม
ภาพสไตล์เนี้ยเออ
แล้วคุณดูเลนส์ ultra wide เขาดิถ่ายมาแบบเส้นค่อนข้างตรงทีเดียวเลยนะคุณเห็นไหมมันจะไม่ได้แบบโค้งๆอะไรขนาดนั้นอะเส้นตรงไหมล่ะ
อืม อืม
ค่อนข้างตรงทีเดียวนะถ่ายสไตล์เหมือนเวลาเราไปรีวิวโรงแรมอะผมรู้สึกอย่างนั้นเลยนะนี่คือเลนส์ ultra wide นะฮะมาด้านนอกนะผมว่ามาเก็บภาพแบบนี้ นี่ด้านนอก จุดสูบบุหรี่นะฮะสดๆเลยคุณเพิ่งเห็นผมเพิ่งมาดูเลย
เซตนี้ เพราะว่าฉิมเพิ่งจะกลับมาเมื่อคืนนี้อันเนี้ยนะวันที่เราถ่ายเนี่ยฉิมกลับมาเมื่อคืนเอาภาพมาลงเครื่องดูกันเลย
เพิ่งกลับมาเมื่อคืน ใช่ ใช่อันนี้ก็ให้ดูว่าถ้าสมมติว่าเราถ่ายแบบเราไปเที่ยวเราใช้มือถือเนี่ย
มือถือ
เอส สิบ plus เนี่ย ultra wide คุณภาพแบบเนี้ยเป็นยังไง
อืม อืม
คือถ่าย interior มันก็ดูเข้าท่ามากเลยนะหลังจากนั้นก็คือไป
อืม เออเอเวอร์แลนด์ป่ะเนี่ย
เอเวอร์แลนด์ผมก็ถ่ายภาพอะครับเอเวอร์แลนด์
ฉิมตั้งกล้องเอียงป่ะเนี่ย
ไม่เอียงนี่ดูเส้นเนี่ยตรง
ไม่เลยดูคนเดินเหมือนเดินขึ้นเนินเลยนะ
มันขึ้นเนินอยู่แล้วก้าว
อ๋อนี่คือเนินใช่ไหมเนินจริง
เอเวอร์แลนด์เอเวอร์แลนด์เป็นเนินเอเวอร์แลนด์เป็นภูเขา
อ๋อตรงนี้คือพื้นเนินจริงๆใช่ป่ะ
ใช่คุณดูเส้นนี้ไอ้นี่เส้นตรงเห็นไหมเนี่ยตรงตั้งตรงหมด
อ๋อมันเป็นเนินเดินขึ้นเหรอ
มันเป็นเนินเออ
โอ้โหเออนะตอนนั้นก็ไม่ได้สังเกตอะ
ไม่สังเกตใช่ไหมเนี่ยคุณดูผมเอา ultra wide เก็บ
โหฟ้า
ฟ้าขมุกขมัวใช่ไหมหนาวหนาว
อันนี้ที่ว่าตอนนั้นศูนย์องศาใช่ป่ะที่ที่คุณคอมาหาเก้าอะ
โอ้ ผมไม่ชัวร์เลยว่าองศาเท่าไหร่แต่หนาวหนาวเลยละเนี่ยคุณเห็นไหมผมใช้แต่
มันหนาวมากเลยใช่ไหม
ultra wide เลยในการถ่ายเที่ยว
อืมแต่คนมันก็เลยดูผิดสัดส่วนนะคุณน่าจะเปลี่ยนเป็นวายบ้าง
เออก็ควรจะเปลี่ยนบ้างแต่ไม่หนาวแล้วอันนี้อันนี้ใช้วายอันนี้ใช้วายธรรมดา
รีบถ่าย อืม
บางภาพอาจจะไม่ตรงบ้างนะครับเพราะว่าหนาวนะฮะ
ขี้เกียจคิดแล้วใช่ไหมรีบถ่ายก่อน
นี่ที่อันนี้ก็เป็น wide อันนี้เป็น wide ธรรมดา
อืม
นะครับ อันนี้ ultra wide ครับอยากเก็บกว้างๆ
อืม
จริงๆอ่ะดีไซน์ไว้ก็คือตรงนี้ฮะที่บอกว่านกพิราบอะครับก็คือตั้งใจว่าเด็กจะไปไล่นกก็ไม่ไล่ครับ นี่ฮะนกพิราบบิน นะฮะบางทีความหนาวมันก็ทำให้เรารอไม่ไหว อันนี้ก็ ultra wide นะครับก็คือเก็บตรง ซูโทเปีย
อืม
เนี่ยแบบนี้ อันนี้ก็เก็บนะฮะหมาจิ้งจอก
เฮ้ยน่ารักอ่ะอันนี้
อ่า
tele แน่เลย
ไม่ไม่อันนี้ใช้ wide ครับเห็นไหมปรับเปลี่ยนเลนส์ได้เลย
อ๋อวายเหรอ
ถ่ายเล่นไปเลยเนี่ย
เฮ้ย
นะมันกำลังเกาอะไรกันแต่นี่ speed ช้าไปนิดนึงหยุดไม่ได้ก็จะต้องดูว่าแสงมันพอไหมหลังจากนั้นผมก็มาโซนที่เป็นคล้ายๆ
อืม
European อันนี้ใช้ ultra wide ถ่ายก็ได้บรรยากาศอย่างดีเลยครับเส้นเส้นนี่ก็ถือว่าตรงใช้ได้เลย อันนี้งัดขึ้นซะหน่อยอันนี้คือรถไฟรางไม้ที่คุณไม่ได้ขึ้นตอนนั้นวันนี้เปิดให้ขึ้น ผมก็ไม่ขึ้น
อืม ทำไม
ก็ผมถ่ายรูปอยู่เนี่ย นะครับบรรยากาศตรงจุดที่ขึ้นรถไฟรางไม้ก็จะเป็นอย่างนี้ฮะ
อืม แต่มันน่ากลัวมากเลยนะมันสูง
เนี่ยเป็นแบบนี้อ่ะเนี่ยรถไฟรางไม้ผมก็ถ่ายเก็บไปเรื่อยๆครับ
เสียดายเนอะมันค่อนข้างขมุกขมัวเนอะ
เออก็บรรยากาศเป็นแบบนี้คุณเห็นพื้นตรงนี้ไหม
อืมฝนมันเพิ่งตกใช่ไหม
มันยังแฉะๆอยู่เลยเออข้างบนเป็นหิมะตอนขาขึ้นเนี่ยเป็นหิมะด้วย
อ๋อ
นะครับผมก็เอา ultra wide ไล่เก็บภาพบรรยากาศ อืม ประมาณนี้แล้วพอถึงเรื่องของอาหารนะครับผมก็ถ่ายเก็บเรื่องของอาหารไว้อันนี้ก็จะใช้เป็นเลนส์วายถ่ายอาหารเก็บ
เดี๋ยวนะไส้กรอกนี่ <laughs> เป็นรอยปั๊มเหรอเนี่ย
เป็นลายครับไส้กรอกมีลวดลายฮะ อ่าอันนี้ซูมให้ดูคุณภาพ
คุณก็มีความรู้สึกว่าความเป็นวายเนี่ยเขา distort น้อยลงมา
distort น้อยสิ wide distort น้อยกว่า ultra wide อยู่แล้ว
หมายถึงว่าน้อยลงอะความเป็นวายหรือเท่าเดิมคะ
หมายถึงอะไรนะ เท่าเดิมเท่าเดิม
คือก้าวมีความรู้สึกว่าไส้กรอกไม่ถูกยืดคือจริงๆแล้วอะการจับวางไว้ขอบภาพขนาดเนี้ยมันน่าจะถูกยืดไงถ้าเป็นวาย
อืมคุณไม่รู้หรอกว่าไส้กรอกถูกยืดมันเป็นยังไง
เพราะไม่เคยเห็นของจริงเนาะแต่ดูดูโอเคดูไม่ได้ถูกยืดเยอะ
เออ มันมันก็ดูโอเคอยู่แหละจริงๆคนก็ไม่ได้ถูกยืดเนี่ยประมาณนี้คือกล้องมันก็ใช้ได้อะอันนี้ก็จะไปกินปิ้งย่างใช่ไหม
อืม อืม
เนี่ยประมาณนี้
อ่ะแต่อย่างอันเนี้ย ultra wide แน่ๆ
อ่าอันนี้ก็เอาเก็บ
ถูกไหมเพราะว่าดูดูยืดดูยืด
อันนี้ก็จะยืดไปซึ่งอันนี้ไม่ควรใช้ ultra wide อันนี้ไม่ควรใช้
อืม
ultra wide เพราะว่าเพื่อนร่วมทริปเนี่ยจะไปอยู่แบบนี้ก็เบี้ยวไปหมดนะฮะอันนี้ไม่ควร
ดูหัวเบี้ยว ก็ว่าใช้วาย
อันนี้ควรใช้ wide เพราะฉะนั้นเราต้องเลือกให้ถูกว่าจะเป็นเลนส์แบบไหน นี่ก็เป็นทางที่จะไปขึ้นตึก
อันนี้ควรจะใช้ ultra wide เพราะว่ามีเส้น
อันนี้ ultra wide อ่าใช่
น่าเล่น
ก็สนุกครับอันนี้ก็มีการแบบถ่ายตรีนนะฮะว่าผมลอยอยู่บนนี้อันนี้
อืม <laughs> คนนี้ยืนริมริมนี่คือกลัวใช่ไหมเนี่ย
กลัวครับ <laughs> ประมาณนั้นพอขึ้นไปข้างบนแล้วนะครับ
อุ้ยสวยเนาะ
อ่านี่คือบรรยากาศนี่ก็ใช้ wide นะฮะถ่าย
คุณดูตึกเขาได้เรียงกันเป็นระเบียบใช่
อืมเนี่ยใช้ wide ถ่ายแต่ว่ามันตรงกระจกตรงนี้ค่อนข้างจะไม่สะอาดนิดนึง
เออ มันก็ติดเงาเนาะ
ติดเงาเออ
ถ้าสมมติว่าเราเอาแบบแนบไปกับกระจกเลยไม่รู้จะเป็นไง
ประมาณนั้น ก็นี่ก็พยายามแนบแหละแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ angle องค์ประกอบที่ผมต้องการมันก็ต้องแบบบิดนิดนึงเงี้ยพอบิดนิดนึงมันก็ติดแหละแล้วก็ลงมานะครับก็คืออยากจะมาเก็บทั้งตึกนะฮะ มาเก็บทั้งตึกนี่คือตึกที่ผมขึ้นไป
เอออันนี้ ultra wide แน่ๆอันนี้เหมาะอันนี้เหมาะ
อันนี้ ultra wide ครับใช่ ultra wide ก็เก็บแบบนี้ไปเลยครับเก็บได้ครับสบายๆเลยฮะมี ultra wide แบบนี้
รูปทรงมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
รูปทรงมันเป็นอย่างนี้ก้าวมัน
คือมันปลายแหลม
แหลมเปียบขึ้นอะไรเงี้ยเออ ประมาณนี้นี่ก็ใช้ ultra wide ถ่ายคือให้คุณคิมเป็นไกด์นะให้ถ่ายคุณคิมถ่ายเบี้ยวถ่ายเอียงครับอันนี้ทำอะไรไม่ได้ฮะ
เอียง
ต่อจากนั้นผมก็ไปที่ที่ไหนเนี่ย
ฮงแดปะ
ฮงแดป่ะไม่ใช่ไม่ใช่ฮงแดครับเราไปดูได้ครับ
อินซาดงเหรอ
อินซาดงครับ
เฮ้ยอินซาดงคุณไปอินซาดงเหรอสรุปอะ
อ่าไปอินซาดง
อินซาดงที่มีโอซูล็อกอะกังนัมเนี่ยกังนำกังกังนำกู
เออเออไปกังนำ กังนำกูกูคืออะไรถนนนะ
กิวดิสิไม่รู้
อันนี้นะครับก็คืออยู่ตรงนี้ครับนี่คือข้อดีของการใช้มือถือถ่ายด้วยนะฮะรู้ว่าถ่ายตรงไหน
เออไหนได้เข้าไปดูดิ
นี่ครับก็คือผมอยู่ตรงนี้
อืม
นี่ก็ถ่ายด้วย ultra wide
แต่อัน นี้เนี่ย ultra wide แล้วดูโอเคเนาะ
อ่าใช่
ดูไม่ถูกยืดแล้วเห็นกว้างเดียว
ใช่ คือมันเป็นเลนส์ที่เหมาะที่จะใช้ในการถ่ายท่องเที่ยว
เก็บให้หมดน่ะ
เก็บให้หมดแล้วก็ชัดให้หมด
อืม
เนี่ยผมก็ถ่ายวิวไป อันนี้ในร้านกาแฟ
ก็วาย
wide ใช่ไหมอ่า wide ถ่าย
อืม
wide ในร้านกาแฟมาจัดองค์ประกอบนะครับ อันนี้ก็คือ test ดัน ไอ เอส โอ กันระดับหนึ่งนะฮะ ไอ เอส โอ ก็ หกร้อยสี่สิบ นะฮะ
อืม
ก็ในร้านเนี่ยค่อนข้างมืด ร้านชื่อ อ่ะอยากรู้ว่าร้านชื่ออะไร มา Coffee Smith นะ ผมจำได้แล้ว Coffee Smith
อ่างั้นแสดงว่าคุณอยู่กังนัมจริง
ใช่ ผมอยู่กังนัม Coffee Smith ร้านเดิมที่เราเคยไปกินนั่นแหละ
อืม
อ่าเอาเป็นว่าผมจำได้มันคือ Coffee Smith อันนี้นะฮะก็คือเป็น Coffee Smith เป็นไงบ้าง การจัดการ noise อ่ะ ดูตรงหน้า ก็จัดการนะฮะ จัดการ noise ในร้านนี่มืดมากนะฮะ บอกตรงว่ามืดมาก เดี๋ยวไปดูใน vlog ได้นะฮะ ผมก็ test ถ่าย test noise พอเป็นช่วง twilight เนี่ย เนี่ยผมก็เริ่มเก็บเก็บตอนนั้นหกโมงห้าสิบเอ็ดแล้วนะฮะ ก็ถ่ายเก็บแบบนี้เอาไว้ อันนี้ก็เป็นเลนส์ wide ก็ถ่ายเก็บแบบนี้เอาไว้
วาย คุณถ่ายอะไรเหรอเมื่อกี้
อืม
คุณถ่ายอะไร
ถ่ายผู้คน
เกิดคำถาม
ถ่ายผู้คนถ่ายผู้คน
อันนี้เป็นเรื่องของการจัดองค์ประกอบของฉิมนะ
เออ ถ่ายผู้คน คือบางทีผมอยากจะเก็บคล้ายๆกับบรรยากาศตรงนั้นเอาไว้ อย่างเนี้ยก็คือเก็บภาพถนนภาพรถอะไรเงี้ย
อืม อาจจะเก็บสู้ครูไม่ได้ก็ต้องขออภัยณที่นี้นะ
ทั้งถ่าย vlog ด้วย
ต้องถามว่าฉิมเก็บอะไร
เออ อันนี้ก็ไปตรงไหนแล้วไม่รู้ แล้วก็เข้าโรงแรมนะครับ โรงแรมก็ลองถ่ายแบบรีวิวดูนะครับ
เออเนี่ยแหละเนี่ยแหละ
อันนี้เป็นแบบไม่ใช่ ultra wide นะ อันนี้เป็นแบบ wide นะครับใช้ wide
อ่าอ่า อ่าเหมาะเหมาะเหมาะ
หลังจากใช้เลนส์ wide แล้วนะครับ ผมก็หันมาใช้ ultra wide ถ่ายนะฮะ ยังไม่เข้าที่ครับ บอกเลยยังไม่เข้าที่ฮะ ยังงงๆอยู่ฮะ
ก็บอกเลยว่าคนเราอ่ะจะเก่งอะไรเนี่ย <laughs> มันต้องซ้อมถ่ายบ่อยๆจริงๆ
ต้องซ้อมครับ ต้องซ้อม
คือฉิมแบบไม่ค่อยได้ถ่ายรูปแนวนี้
อืม
ฉิมจะแบบถ่าย portrait แล้วก็อีกทีก็คือถ่ายวิดีโอเที่ยวอ่ะเป็นการเก็บแบบ
อืม
real อ่ะ
อันนี้ยังงงๆอยู่
อันนี้แบบ
เอ๊ะอะไร
ยังไงนะขออีกทีได้ไหม
<laughs> ยังงงๆ ทีนี้ก็ไปเดินในเมียงดงอะไรเงี้ยนะครับ ก็เก็บผู้คนนะฮะ เก็บผู้คน
อ่าเก็บบรรยากาศ
อันนี้ก็เป็น ultra wide นะครับ
คือบอกเลยว่าอยากไปเดินมากอ่ะ
สวยไหม
คือพอดูไอทินแล้วเห็นเมียงดงเนี่ยแทบอยากจะโดดตามไปอ่ะ
อยากเดินใช่ไหม ultra wide ตัวนี้ก็คือ เอฟ สองจุดสอง นะฮะ ไอ เอส โอ มันก็ดันไปแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า speed shutter หนึ่งต่อหกสิบอันนี้ auto หมดเลยครับ
อันนี้คือ auto ถูกไหมอันนี้คือมันตั้ง auto
auto white balance auto ทุกอย่างครับ อันนี้คือกดอย่างเดียวอ่ะ พูดง่ายๆ
อ่าอ่า
จัดองค์ประกอบแล้วกด
มันไม่ใช่โหมด pro ไง
เออไม่ใช่โหมด pro
อ่าถ้าโหมด pro มันจะเลือกเลนส์ไม่ได้
อืม
อันนี้ก็คือถ่ายไปใช่ไหม
ใช่ครับ ถ่ายผู้คนนะ
เก็บบรรยากาศ
เก็บบรรยากาศนะ
คุณเชื่อไหมถ้าเป็นก้าก้าจะไม่ใช้ ultra wide อ่ะก้าจะใช้วาย
ผมต้องการ ultra wide ละ เพราะผมชอบอ่ะ
ก็มันดูพอมันมีคนเข้ามาเกี่ยวก้ารู้สึกคนถูกยืดในลักษณะ candid อะก้าว่ามันดูไม่ค่อยสวย
คุณคิดว่า wide ดีกว่าใช่ไหม
ก้าว่าวายดีกว่า
อ่ะ ดีก็ดี
หรือใช้ tele แล้วแบบเหมือนแอบถ่ายอะ
ไม่เอาไม่เอา ผมไม่ชอบแบบนั้น จะไม่ใช่สไตล์ผมละ อ่า หลังจากนั้นก็ไปที่ที่ไหนเนี่ย ตรงนี้นะฮะ
ซอกยอกอะไรดงเหรอจุงโนกูโอ้ยถ้าพี่เบนอยู่เนี่ยพี่เบนบอกได้
สักที่หนึ่งนะครับ อันนี้มันมันก็จะทั้งอัลบั้มนะนะ มันก็จะปะปนกันไปว่าอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้นะฮะ
<laughs> อืม
อ่าแต่ไม่เป็นไรครับ สักที่หนึ่งนะครับ
ต้นไม้เขาแปลกดีเนอะคุณเนอะใบมันร่วงหมดแล้วมันยังมีแบบเป็นก้านๆอ่ะ
มัน มันอยู่ในปลายฤดูหนาวกำลังจะเข้าฤดูใบไม้ผลิมันก็เป็นก้านๆอย่างเงี้ยแหละ
มันใบไม้มันร่วงไปแล้วไง
อืม อันนี้ก็เก็บ ultra wide นะ ก็ต้องระวังนิดนึงฮะ นิ้วนะฮะเผลอๆนี่ทำ mini heart ได้เลยนะฮะ
อืม
อะไรเงี้ย มันกว้างฮะ ด้วยท่าจับอะไรเงี้ยต้องดูดีๆนิดนึง
แต่วันนี้อากาศดีนะฟ้าเชียร์
อากาศดีอันนี้ก็จะเป็นพวกแบบคาเฟ่นะครับ
อ๋อไอ้นี่แน่เลยคุณทางไปบุกชนป่ะ
ใช่ ทางไปบุกชน
ก็แสดงว่าเป็นถนนอะไรอ่ะเออใช่ครูบอกครูบอกก้าวเหมือนกันว่าเมื่อตอนเกาหลีเราก็ไปเดิน
เออ ใช่ เราไปเดินฮะ ก็ที่เดิมผมก็จำได้
อืม
นะครับ นี่ก็จะมีร้านแบบนี้
เออเนี่ยจำได้จำร้านนี้ได้
นะฮะ
ก้าวแบบอยากเดินดูมากเลยตอนนั้นน่ะแต่เราต้องรีบไปบุกชน
เออ ก็สวย ก็เป็นที่เที่ยวเลยนะ ตรงนี้คือเป็นที่เที่ยวเลยนะครับ นี่ครับ ultra wide รัวๆฮะ
ไม่ไม่เมื่อกี้วาย
ออวาย
อืมก้าวเริ่มดูออกแล้วคุณก้าวว่าวายสวย
นี่อันนี้ wide นะฮะ
เนี่ยมันเก็บดูเป็นแบบ real ดีอะแต่ถ้า ultra wide ต้องเป็น character จริงๆแบบเน้นเส้นเลยอะจะสวย
อันนี้ ใช่ อันนี้ wide นี่เห็นไหมมันเลือกได้ไง
เออ
เวลาที่ไปก็คือมือถืออันเดียวเนี่ยเลือกเลย
เออสมมุติแบบว่าเราไปเจอตึกแปลกๆมีเส้นบันไดเยอะๆอย่างเงี้ย
อืม
ultra wide เนี่ยก็จะได้ character ชัดเจน
เนี่ย อันเนี้ย ultra wide อยากเก็บบงเก็บเบียร์
เออ
อยากเก็บฟ้าน้ำเงินเงี้ย
เออ อยากเก็บหลังคาให้ครบอะไรอย่างงี้ใช่ไหมไม่อยากถอยเยอะ
อ่าใช่ การถอยสำหรับผมไม่เกี่ยว แต่ผมอยากได้ character
อ๋ออยากได้ความดึงอย่างงี้ใช่ไหม
อืม อยากได้ฟ้าเห็นฟ้าเยอะนิดนึงอะไรเงี้ย
อืม
อันนี้ก็ไปกินบิงซูนะฮะ ร้านชื่อว่า
อ๋อนี่ไงซัมชงไอเนี่ยที่หมูพูดเป็นถนนที่ทางไปบุกชน
อืม ใช่
ซัมชงซัมชง
เนี่ยครับ ไปกินบิงซูนะครับ อันนี้เป็นบิงซูแบบ original เลยนะ ถามมากันทางไกลแล้ว คือน้ำแข็งใสเป็นน้ำแข็งที่แบบใสหยาบนิดนึง ไม่ใช่แบบใสละเอียดนะ
อืม
แล้วก็ใส่กับถั่วแดง แล้วก็มีโมจินะฮะ
อ๋อ
อร่อยมาก เหนียวหนึบ ร้านนี้เด็ดมากก้าวหวานอ่อนๆ
หวานไหม
ถูกใจผมมากเลย อันนี้ใช้ไวน์ถ่าย
เฮ้ยคุณถามหน่อยดีไกด์เขาเป็นคนเกาหลี
นะ คนเกาหลีที่พูดไทยได้
แต่เขาพูดเขาพูดไทยชัดไหม
ประมาณหนึ่ง พอฟังออก พอฟังออก
ฟังคุณเข้าใจ
ฟังผมเข้าใจ อืม นี่ครับ
ดีเนาะเป็นแบบอธิบายได้เป็นคนถิ่น
นี่ก็
อุ๊ยน่ารัก
นี่ไปต่อที่ร้านคาเคานะฮะ
นี่คุณดูดิ
เออ อันนี้ใช้ ultra wide ถ่ายนะครับ
<laughs> น่ารักอ่ะ
ก็คาเคาอ่ะ คาเคาเฟรนนะครับ
เออ
อันนี้ไปที่ฮงแดละ
เออตอนนั้นฮงแดเราก็อยากเดินแต่เราไม่มีเวลาตอนนั้นจำได้
นี่ คาเคาเฟรนนะฮะ
น่ารักหุย
นี่คาเคาเฟรนนะครับ ultra wide เก็บไปรัวๆ
ultra wide เก็บดีเลยนะเมื่อกี้ดูไม่ผิดสัดส่วนมากอะ
เออ
น่ารักดีอะร้านเนี้ย
เหมือนเวลาเราใช้เลนส์ ultra wide แบบบนกล้องใหญ่แล้วไปเที่ยวกันนะ
น่ารักดีอะร้านอะ
อ๋อก็น่ารักก็ดี แต่ผมไม่ได้ซื้ออะไรมานะ
เราไม่ได้แวะเนาะตอนนั้นอะ
คนแน่นมากคนแน่นมาก ผมไม่มีเวลาเลือก
อ่า
อันนี้ผมไปที่ฮงแดแล้วกำลังเดินไป นะที่ฮงแดเนี่ยไม่ไม่ค่อยได้ถ่ายอะไรมากบอกเลยแต่แสงดีตอนนั้นแสงดีเนี่ยก็เก็บชีวิตผู้คนอันนี้ใช่แหละ ultra wide เป็นไงบ้าง
อืมโอเคนะ
สีสันโทนเทินภาพเนี่ยผมชอบมากเลยนะผมว่าโทนที่ เอส สิบ Plus ให้มาเนี่ยผมพอใจมากเลยนะอย่างช็อตตรงนี้รู้สึกสวยดีนะครับอันนี้ก็มีการถ่ายเพื่อนร่วมทริปนะฮะ
อืม
อันนี้ถ่ายด้วยความสงสัยว่าไอ้แสงนี้มาจากไหนอะไรเงี้ย
เออแล้วมันคือมาจากไหน
มันมาจากพระอาทิตย์สะท้อนเข้าไปที่ป้ายแล้วก็แปะลงบนพื้น
อืม ชิมถ่ายตัวเอง
อืมอันนี้ก็ถ่ายตัวเองอันนี้เป็น solution การถ่าย vlog นะฮะ
อืม
นี่ก็มีถ่ายพวกร้านกาแฟอะไรเงี้ย
อันนี้ไปสั่งอะไรกินเนี่ย
อันนี้สั่ง
น้ำตัง
น้ำสตรอเบอรี่น้ำสตรอเบอรี่ปั่นนะครับอันนี้กินข้าวเช้าหลังจากนั้นก็ไป
อ๋อ
Samsung Delight นะฮะนี่ Samsung Delight
โอ้ยสวยเนอะ
เออ
เฮ้ยเงาสะท้อนเห็นตึกย้วยๆอ่ะ
เห็นตึกย้วยๆใช่ยึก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 
สวยนะอันเนี้ย
ตึกมันเป็นรูปทรงนี้นะ อันนี้ก็ภายใน
อืม
Samsung Delight ก็จะเป็นประมาณนี้อันนี้ก็ Ultra Wide เก็บรัวๆไปเลย
เอออย่างเงี้ยควรใช้ ultra wide เลยแหละดูเส้นที่เพดานดิน่าเล่นมากอ่ะสวยนะเนี่ย
ใช่ ultra wide
เขาทำให้เราถ่ายรูปเลยใช่ไหมแบบเส้นแบบ
เอ่อเขาเขาเขาแค่ให้เราถ่ายจริงๆเขาก็ไม่ได้อนุญาตขนาดนั้นเออแต่ว่าผมก็ไปขอเขาถ่ายบอกว่าเออมาของ Samsung เดี๋ยวขอถ่ายหน่อยได้ไหมอะไรเงี้ย
มันสวยอย่างงี้เขาไม่ให้ถ่ายเหรอ
เขาให้ถ่ายแบบ enjoy ตัวเองอะไรห้ามถ่ายพวกมีเดียของเขาอะไรประมาณนั้นนะฮะ
อ๋อ แต่เขาทำออกมาซะสวยอย่างนี้เลยนะ
ก็สวยครับขนาดบันไดเลื่อนนะครับก็ยังมีความแบบเส้น
<laughs> มันคือมีเงาสะท้อนเพดาน
ใช่ เนี่ยฮะ
อืม
ก็สวยแหละครับเส้นเยอะมากฮะ
อืม
นี่เราก็ อืมถ่ายตรงนี้ ถ่ายเป็นแนวตั้งดิ
นี่นี่เส้นอันนี้สวยคุณ เนี่ย เออเออเออเปิดเปิดท่านนี้ดิเออเนี่ยสวยนะน่าจะมีคนเนาะ
อ่าถ้ามีคนนั่งก็ยิ่งสวย เนี่ยประมาณนี้ นี่ผมพยายามจะถ่ายติดตัวเองนะฮะแบบ
สวยสวย แต่มันติดแบบแปลกๆเออ
มันมันไม่สำเร็จครับมันไม่สำเร็จ อันนี้ก็ เนี่ย
เฮ้ยทำไมถึงมีฉิมอ่ะ
เขาให้ register
อ๋อแล้วคุณก็ไปยิ้มตอนถ่ายภาพกล้องวงจรปิดใช่ไหมที่เขาจะมาอ่ะยิ้ม
อ่า ใช่แล้ว เดี๋ยวคุณรอดูใน vlog
เออ <laughs> ฉิม
เออ อะไรประมาณนั้นแล้วผมก็ไปกินเค้กครับ
เออ
อร่อยมากผมบอกเลยร้านนี้นุ่มมากเค้ก
อาร์ทิเซ่เหรอ
เอออยู่ตรง Samsung Delight ลงไปชั้นล่างร้านอยู่ตรงข้ามเลยอร่อยนี่ก็มีการเก็บไอ้ตึกทรงแปลกๆเออ
เออไอ้ตึกนี้แปลกเลยอะ ไม่ได้เอาไม่ได้เอา
แล้วก็
ultra wide ไปเก็บตึกแปลกเมื่อกี้เหรอ
อันนี้ ultra wide ป่ะอ๋ออันนี้
อันนี้วาย
wide ธรรมดา ultra wide ผมรู้สึกว่ามันใหญ่ไป
อ๋อฟ้ามันกว้างไป
มันกว้างไปพอกว้างไปปั๊บ shape ตึกนี่มันมันดูเล็กผมก็เลยใช้ใช้ wide แล้วก็อันนี้กลับมาสุวรรณภูมิอันนี้ใช้ ultra wide เก็บตอนรับกระเป๋าก็ดูเส้นนะฮะเส้นก็ตรงดีนะครับแบบนี้เป็นไงบ้างประทับใจเลนส์
อ๋อมันจะเห็นไม่ชัดใช่ไหม อ๋อ
ultra wide ของ Samsung S สิบ Plus มาก
มันดูน่าใช้อะคุณการที่มันมีหลายๆเลนส์อะมันเหมือนเรามีทางเลือกอย่างเวลาอะเราไปเที่ยวกันก้าวก็แอบหยิบมือถือขึ้นมา
เออ
แล้วก็อยากถ่ายรูปในบางช็อตที่เรารู้สึกว่าโหยถ้าเราได้แบบวายกว่านี้อีกนี่ก็คงจะดีเนอะอะไรอย่างเงี้ยภาพเราจะมี character ชัดเจนหรือบางจุดที่เรารู้สึกว่าโหยถ้าเล่นเส้นลักษณะเนี้ยเราได้วายกว่านี้มันก็คงจะดีเราก็ได้แต่ไปพึ่งกล้องที่เราเอาไปตอนนั้น
อืม ใช่
แต่ถ้าแบบเป็นมือถือมีมานี่เราไม่ต้องพึ่งละเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราได้ภาพที่มี character ละ
แล้วคุณดูคุณภาพภาพดิ
อืม
จากมือถืออะ
อืม
ณวันนี้คุณรู้สึกเป็นยังไงอะ
ก็สำหรับก้าวดูอย่างนี้นะก้าวโอเคแล้วนะก้าวอาจจะใช้ Snapseed เพราะว่าก้าวก็จะไม่ได้ใช้
อ่า
Lightroom ก็อาจจะเอาเข้าเออแอปมือถือแล้วก้าวก็ปรับความสว่างปรับให้มันตรงอย่างนี้แล้วก็ทำเป็นอัลบั้มที่ของตัวเองง่ายๆหรือด้วยมือถือเรานอนทำตอนกลางคืนกลับที่พักนั่งทำเขียนบรรยายไปไหนมาวันนี้ทำเป็น
สนุกไหม
บล็อกของตัวเอง
คุณดูนะ นี่ไฟล์ดิบเลยนะ ผมยังไม่ได้ process อะไรเลยนะ
อืม
โอเคไหมล่ะ
โอเค
กล้องมันดีไหมล่ะ
นี่ยังมีแบบคุณไม่ได้เซลฟี่ตัวเองเยอะเนาะ
อืม เนี่ยมีเซลฟี่บ้างเนี่ย
มีบ้างมีบ้าง
มีบ้าง
เนียนไปนิดนึงคุณ
เนียนไป
อืม
ไม่รู้ไอ้ที่บีตั้ง beauty อาจจะยังอยู่
แล้วคุณก็ไม่ได้แก้ใช่ไหม
แต่ลืมแก้ เออ
เพราะฉิมก็ไปแบบซีดๆเหมือนกันหนาว
หนาวหนาวเนี่ยก็มีเซลฟี่บ้างอะไรเงี้ย
ๆอืมเนียนไป
นะฮะ เนียนเลยคือเนียนเนียนด้วยความที่มัน
เนียนเกิน
ไอ เอส โอ มันดันขึ้นไปเยอะมากด้วย
อืม
อันนี้ในร้านกาแฟที่บอกว่ามันมืดมากๆ อันนี้ผมก็ลอง
อืม
test กล้องหน้า นี่ก็มีเซลฟี่นะฮะ จริงๆกระตึกอันนี้ก็มี
อืม
test นะครับ แต่ผมรู้สึกว่ามันยืดๆไม่เหมาะอย่าถ่ายเองเลย
อืม
ให้คนอื่นถ่าย อันนี้ก็มีเซลฟี่นะ
อืม
แบบว่าเพื่อจะได้เห็นพื้นตรงนี้ฮะ อันนี้ใช้เลนส์ช่วงอะไรวะ
อืม
สามจุดสาม เป็นกล้องเซลฟี่กล้อง วาย กล้องหน้า วาย นะฮะ เป็นไงบ้างกล้อง Samsung S สิบ Plus กับการถ่าย
อืม
portrait กับการถ่ายเที่ยวคุณรู้สึกเป็นไง
มันก็ดูคุ้มดีนะ
คุ้มเลยนะ แล้วก็โดยสเปคของมันเนี่ยนะก้าว
อืม
กล้องหลังเลนส์ tele เนี่ย เอฟ สองจุดสี่ มี Face Detection เอ เอฟ แล้วก็มี โอ ไอ เอส ก็คือมีกันสั่น tele ควรจะมีอยู่แล้ว อย่างเลนส์ wide นะฮะ มันก็เป็นรูรับแสงแบบ Dual Aperture นะฮะ ก็มี หนึ่งจุดห้า สองจุดสี่ Auto Focus มันเป็นแบบ Dual Pixel ก็คือโฟกัสแม่นยำ แล้วก็มีกันสั่นด้วยนะฮะ เป็น โอ ไอ เอส แล้วก็เลนส์ Ultra Wide เนี่ยจะเป็น เอฟ สองจุดสอง อันนี้จะไม่ได้มี Dual Pixel แล้วก็ไม่ได้มีกันสั่น แต่ว่าเลนส์ Ultra Wide ไม่จำเป็นต้องใช้กันสั่นพวกอะไรพวกนั้นอยู่แล้ว เราคงไม่เอาไปจ่อใกล้ๆขนาดนี้ยังไงมันแบบเลยระยะ Infinity อยู่แล้ว เวลาเราถ่ายเราก็ถ่ายแบบกว้างอยู่แล้ว
อืม
อันนี้ก็ด้วยคุณสมบัติของเลนส์ที่อยู่กับกล้อง Samsung S สิบ Plus
อืม
มันก็จะทำให้เราได้ภาพแบบนี้มา ซึ่งผมเอาไป test ทั้งการถ่าย portrait จริงจังตั้งใจเลย ถ่ายแบบเซตถ่ายไปเลย กับการที่เอาไปเที่ยวแล้วเอาไปถ่าย มันครอบคลุมการทำงานได้หมด
ก้าวว่ามันก็คุ้มค่าดีนะสำหรับคนที่เอาเรียกว่าอยากจะเริ่มต้นถ่ายรูปเครื่องนี้ก็เหมาะเอาไปเที่ยวก็เหมาะ
เหมาะ
ถ่ายตัวเองก็ดีงาม
อ่ะเพราะให้ดูจากคลิปที่แล้วไปแล้วว่าเซลฟี่ออกมาเนี่ยคุณภาพดี
อืม
มันสมควรแล้วนะที่ณเวลานี้นะที่เรารีวิวมันถือว่า top เรื่องกล้อง
เป็นรุ่นที่เรียกว่าน่าสนใจในตอนนี้เลยทีเดียว
ใช่ ทั้งกล้องหน้ากล้องหลัง ผมพอใจไหมพอใจมากนะฮะ โดยเฉพาะไอ้พวก
อืม
เส้นที่มันค่อนข้างจะตรงเนี่ยแหละ คุณดูเนี่ยมันก็ตั้งตรงๆเนี่ย
ใช่เพราะว่าเมื่อคืนนี้ ฉิมลงเครื่องมาฉิมก็บอกว่าสนุกมากเลยกับการที่ได้เลือกเลนส์เอ้ยตรงนี้จังใช้ ultra wide อะไรอย่างงี้ดูสนุกสนาน
คือปกติเป็นคนไม่ค่อยเปลี่ยนเลนส์ไง
อืมพอขี้อาจจะขี้เกียจแบบเปลี่ยน
เออ ขี้เกียจไม่ก็ใช้เลนส์ซูม อันนี้มันก็เหมือนกับมีเลนส์พวก สิบ สิบแปด ใช้
อยู่ในมือ
เอ่อแต่มันอาจจะ สิบ แล้วไปมากกว่า สิบแปด ด้วย เพราะว่ามันมีตัว tele นะ มันก็มีแบบเลนส์ที่ครอบคลุมช่วงอ่ะเราก็เหมือนกับใช้เลนส์สามเลนส์เนี้ยเต็มที่ให้เหมาะกับภาพที่เรากำลังถ่าย
อืม
ภาพนี้ต้องการ tele ภาพนี้ต้องการ wide ภาพนี้ต้องการ ultra wide เราเลือกถ่ายเลย
อืมแต่ทีนี้ตอนถ่าย portrait ถามนิดนึงสมมติเราอยากจะละลายเยอะๆอะ
อืม ได้แต่ว่าคุณต้องใช้โหมดเอ่อ live focus
เออ live focus ไม่จำเป็นต้องเป็นเซลฟี่ใช่ไหม
ไม่จำเป็นต้องเป็น เซลฟี่
live focus live focus ก็คือถ่ายคนอื่นอย่างนี้ก็ได้
ใช่แต่ว่ามันเลือก ultra wide กับเลือก tele ไม่ได้
อ๋อ
มันได้แค่เลนส์ wide อันเดียว
อ๋อถ้าอยากละลายก็ให้ไปเลือก live focus แต่อันนี้เซต portrait ของคุณก็คือเลือกสามเลนส์
สามเลนส์ผมขอสาม
อืม
character ผมไม่
อืม
need การละลาย
เออเพราะว่าจริงๆคอนเซปต์ที่คุณวางไว้ถ่ายแบบหางปุยเนี่ยก็ไม่ได้ต้องการการละลาย
ไม่ต้องการฮะ เพราะว่ามันเป็นการเก็บฉากเมือง คอนเซปต์มันถูกวางเอาไว้คล้ายๆกับเป็นแฮกเกอร์ที่แบบอยู่ในเมืองอารมณ์แบบอลันวอลเกอร์อะไรเงี้ยแบบแต่อันนี้เป็นผู้หญิงแล้วมันก็จะอยู่ในเมืองเพราะงั้นความชัดลึกสำคัญคุณเป็นคอนเซปต์ของเซตอัลบั้มนี้อยู่แล้ว
แล้ว อ่า อืม เป็นคอนเซปต์ของภาพ ถ้าสมมติว่าเป็นกรณีแบบอยากละลายก็ไปใช้ live focus เอา
ใช่
จะเหมาะกว่า
เหมาะกว่านะครับ
อยู่ที่คอนเซปต์ของภาพแล้วกันว่าใช้แบบไหนถึงจะเหมาะเนาะ
ใช่
ใช้ของให้ถูกงานก็จะได้ผลลัพธ์ที่ถูกใจ
ก็ อ่า ใช่
อย่าไปฝืนอะไรที่ไม่ใช่
มันมันต้องสอดคล้องไปกับคอนเซปต์ภาพของคุณ
ใช่ใช่มันต้องสอดคล้องกัน
อืม
อย่างเซตหางปุยไม่เหมาะกับการละลายแน่นอนว่าคุณอยากจะเก็บฉากหลังเป็นเมือง
ไม่เหมาะไม่เหมาะ ผมอยากเก็บเมืองอืม
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็นะบอกไว้ก่อนเดี๋ยวจะหาว่าอุ้ยถ่าย portrait ใครเขาอยากละลายหลังกันทั้งนั้นอะไม่เสมอไปนะแล้วแต่คอนเซปต์
แล้วแต่คอนเซปต์จริงๆ
อืมเพราะฉะนั้นถ้าอยากละลายก็ให้ไปใช้ live focus แต่ก้าวก็ได้เห็น live focus ที่ตอนนั้นบีเขาถ่ายตัวเองนะสวยดีดูละลายแล้วเนียนใครสงสัยยังไม่ได้ดูคลิปนู้นก็ไปย้อนดูได้ที่พี่ฉิมถ่ายบีเขาจะมีที่บีเขาเซลฟี่ตัวเองอะแล้วก้าวดูการละลายแล้วดูเนียนขึ้นน่าสนใจน่าใช้บียังอยากซื้อบีถามพี่ฉิมมันราคาเท่าไหร่
อืม
<laughs> พี่ฉิมบอกไม่รู้ไปดูร้านเอาเอง
ไปดูเองอ่า
อ่ะประมาณนี้ก็ถ้าใครอยากจะสนับสนุนคลิปแบบนี้นะคะก็ให้ทุกคนช่วยกันเข้ามาช้อปปิ้งที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ilovetogo ดอท คอม สแลชช็อป นะคะขอบคุณล่วงหน้าที่จะอุดหนุนนะคะก็เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย